อดีตสวที่พี่หนึ่งพูดถึงตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยก็คือคุณวันชัยสอนสิริค่ะที่ออกมาวิเคราะห์นะคะเรื่องของการกระแสข่าวแล้วกันใช้คำว่ากระแสข่าวการปรับครม.ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะคุณวันชัยสอนสิริค่ะบอกเอาไว้แบบนี้ว่า สถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันที่พรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลมีปัญหาต่อกันประเด็นร่างพรบ Entertainment Complex เรื่องนี้เกิดการอภิปรายของคุณไชยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์แล้วก็ในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเมื่อ 9 เมษายนผมเองก็ติดตามรับฟังเห็นว่าคุณไชยชนกไม่รู้ตัวว่ากำลังพูดอะไรพูดกับใครหรือพูดเพื่ออะไรซึ่งจากภาษากายและภาษาพูดทั้งหมดเป็นการหลุดจึงไม่มีอะไรและผมก็มองว่าไม่มีประเด็นด้วย
มันก็เป็นเรื่องของเด็กอ่ะ เด็กเจนวาย คบเด็กสร้างบ้าน มันก็อย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรภูมิใจไทยไม่มีอะไรเลยเมื่อมันหลุด คนก็ว่ากันไปเรื่อยเปื่อย นะฮะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของภูมิใจไทยลองของ ไม่ใช่เรื่องของการแข็งข้อ ไม่ใช่เรื่องของการที่บางคนถึงขนาดบอกเป็นการตบ แล้วก็จูบนะ ไม่ใช่เรื่องว่าฉันแน่ หรือฉันเหนือกว่า ทั้งหมดเหล่านี้ ผมคิดว่าเราพูดกันไปเอง หรือบางคนถึงขนาดคิดว่าเฮ้ย ถ้าภูมิใจไทยเนี่ยมันถอนตัวออกจากรัฐบาล พังแน่เลย ผมว่าการหลุดของคุณไชยชนกคราวนี้ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของภูมิใจไทยเนี่ย เนื้อเต้นเส้นกระตุกเหมือนแผ่นดินไหว
นี่ขนาดไม่เป็นประเด็นอะไรเลยนะ แต่พูดเยอะเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณวันชัยนะคะ มองถึงประเด็นความสัมพันธ์ ระหว่างคุณอนุทินนะคะ ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับคุณเนวินชิดชอบนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนนี้ไม่มีปัญหาระหว่างกันนะคะก็เชื่อค่ะว่าคุณอนุทินและคุณเนวินเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการพลาดของคุณไชยชนก
ค่ะ
ในขณะที่คุณไชยชนกไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าตัวเองทำพลาดนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเตือนมาก่อน
คุณวันชัยบอกว่าที่มีคนวิจารณ์รัฐบาลไปไม่รอดคุณวันชัยมองว่าเป็นการวิเคราะห์ของคนที่มีอคติและเกลียดรัฐบาลนะคะโดยไม่มีฐานของข้อเท็จจริงเพราะถ้าหากดูตัวเลขทางการเมืองตอนนี้สส494 เสียงครึ่งหนึ่งก็คือ247ตอนนี้รัฐบาลมี320เป็นรัฐบาลที่แข็งแกร่งถ้าภูมิใจไทยแข็งข้อถอนตัวไป70รัฐบาลก็ยังเหลือ250ถือว่ายังกึ่งหนึ่งมา3เสียงนะคะถ้าหากมองว่าจะไม่มีเสถียรภาพก็ดึงพรรคพลังประชารัฐ20 เสียงเข้าร่วมรัฐบาลเป็นรัฐบาลที่มั่นคงมีเสถียรภาพเอาฟังคุณวันชัยค่ะ
ให้ภูมิใจไทยไปเป็นฝ่ายค้านเลยไปรวมกับพรรคประชาชนดูน้ำหน้าภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้านแล้วจะเป็นยังไงจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านได้หรือเปล่าลองให้คุณไชยชนกคุณอนุทินหรือ คนอื่นๆในพรรคนะ ลองมาเป็นฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยดูสิผมอยากจะดูน้ำหน้าตอนนั้น ยังไงยังไงก็ไม่มีบทบาทไม่มีลีลาไม่มีทีท่าและที่สำคัญยังไงก็ไม่สามารถไปผสมกับ พรรคสีส้มได้แน่นอนเพราะตัวเองประกาศแล้วว่าเป็นสีน้ำเงินยังไงยังไงมันไม่สามารถจะไปกับสีส้มได้ แล้วพอไปเป็นฝ่ายค้านก็ไม่มีผลงานแล้วเลือกตั้งคราวหน้าจะไปเป็นอะไร
นี่แหละค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยนะบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยบอกว่าพรรคเพื่อไทยอยู่เหนือภูมิใจไทยจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยแข็งข้อก็จะได้ไปเป็นฝ่ายค้านเพราะ หลังจากนี้เสียงไม่ถึงเป็นรัฐบาลได้หรอก นะเลี่ยงให้แล้วนะเพราะฉะนั้นค่ะคุณวันชัยบอกว่า คุณวันชัยบอกภูมิใจไทยไม่โง่ค่ะไม่มีทางหลุดจากเก้าอี้และต้องงอพรรคเพื่อไทยแน่นอน
อืม